รูปแบบที่ท่านทุกครั้งนะคะ ช่วงต่อไปนี้นะคะจะเป็นช่วงของการคืนของทำความสะอาดห้อง แล้วก็เปิดวาจานะคะ มีสิ่งที่ท่านต้องทำจากนี้ไปจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ จะเรียนชี้แจงให้ทราบ เพราะว่าการปฏิบัติของเรายังไม่สิ้นสุดนะคะ เรายังคงมีการปฏิบัติต่อจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้เช้า แต่เราจะคั่นเวลานี้นะคะ เพื่อให้ท่านได้มีโอกาสได้รับของคืน แล้วก็ทำความสะอาดห้องนะคะ จากนี้ไปต้องทำอะไรบ้าง ขอให้ทุกท่านหลังจากกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันแล้ว ให้ไปติดต่อที่ห้องประชาสัมพันธ์นะคะ ออกจากอาคารนี้ออกไปด้านซ้ายมือนะคะ เพื่อติดต่อรับของคืนในถุงผ้าที่ท่านฝากเอาไว้ กรุณาตรวจสอบของในถุงผ้าให้หมดนะคะ เพราะบางท่านใส่เป็นชิ้นๆไว้นะคะ เทออกมาเลยนะคะ เพื่อไม่ให้มีของหลงค้างอยู่ในถุงผ้านะคะ เพราะเคยมีกรณีของการที่มีของตกค้างนะคะ ตรวจสอบให้เรียบร้อย แล้วก็เซ็นรับของคืน ว่าท่านได้รับของคืนเรียบร้อยแล้ว เมื่อท่านได้รับของคืนนะคะ หากท่านใดนะคะต้องการที่จะร่วมทำบุญนะคะ ในกิจต่างๆของทางศูนย์ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แล้วก็ขอใบอนุโมทนาบัตรได้นะคะ ติดต่อขอรับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์เลย แล้วก็หากท่านใดนะคะเห็นว่าการปฏิบัติสติปัฏฐานแบบนี้ท่านต้องการที่จะเข้าร่วมในการอบรมต่ออีก ดูป้ายประชาสัมพันธ์ได้นะคะว่ามีเรามีทุกเดือนนะคะ ทุกเดือนท่านสามารถที่จะสมัครไว้ล่วงหน้าได้ว่าท่านจะมาในเดือนไหนต่อไป หรือท่านอาจจะสแกนนะคะ สแกนเข้ามาใน ไลน์ เว็บไซต์ของเราเพื่อที่จะติดต่อสอบถาม แล้วก็สมัครมาทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาการรับการอบรมเช่นนี้อีกนะคะ แล้วว่าท่านใดพบว่าในห้องพักของท่านที่ท่านนอนอยู่เนี่ยมีข้าวของชำรุด เช่นชักโครกไม่เดาบ้างนะคะ น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่าง ตรงไหนมีปัญหาขอให้ลงสมุดแจ้งซ่อมได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะรีบไปทำการซ่อมหลังจากที่ออกไป ห้องได้ใช้งานได้ตามปกตินะคะ เมื่อเสร็จกิจต่างๆทางจากห้องประชาสัมพันธ์แล้ว ท่านก็กลับไปที่ห้องพักนะคะ ช่วงบ่ายนี้เราไม่ได้ปฏิบัติต่อนะคะ กลับไปที่ห้องพักของท่าน ต้องเรียนชี้แจงอย่างหนึ่งว่าทางศูนย์ปฏิบัติไม่ได้มีแม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดในห้องพักในรายละเอียดมากนักนะคะ ห้องพักจะถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง เพราะอีกสองวันจะเข้าคอร์สมาฆะแล้วก็จะมีคนเข้าพักในห้องที่ท่านพักอยู่ ท่านเข้าไปห้องพักท่านในวันแรกสะอาดปานใด ก็ขอให้สะอาดปานนั้นนะคะ ช่วยกันดูแลทำความสะอาดทั้งในส่วนที่ท่านใช้ในการอาบน้ำและส่วนข้างนอก ทางอาคารนู้นนะคะ อาคาร สี่สิบ ห้องทางด้านนู้น ที่ เอ่อ บริเวณที่ท่านอาบน้ำนะคะ ตรง ตรงท่อระบายอะค่ะ ท่านสามารถที่จะเอาปากท่อออกมาได้นะคะ จะมีเศษผงต่างๆค้างมากมายมากมายเลยนะ สามารถออกมาได้เพื่อที่ไม่ให้เกิดการตันของท่อนะคะ ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปัดใช้ถูปัดกวาดนะคะ แล้วก็ ในวันนี้นะคะเมื่อท่านกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดื่มน้ำปานะตามเวลาเหมือนที่ท่านเคยปฏิบัติอยู่ทุกวัน เย็นนี้มีปฏิบัติต่อแล้วก็ท่านได้ยินเสียงระฆังนะคะท่านก็ขึ้นมาปฏิบัติต่อแต่วันนี้มีสวดมนต์ทำวัดเย็นวันนี้ทำวัดเย็นกันนะคะได้ได้มีการสวดมนต์แล้วก็หลังจากสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงสองทุ่ม แล้วก็ฟังธรรมบรรยายต่อถึงสามประมาณสามทุ่มเช่นเดิม แต่พอพรุ่งนี้ตีสี่ครึ่งท่านจะขึ้นมามีเรื่องที่ท่านต้องทำก็คือว่าพรุ่งนี้ท่านได้กลับแล้วเราแล้วก็มีการลากรรมฐาน พรุ่งนี้ตื่นมา ขอให้ท่านเอาผ้าปูที่นอนปลอกหมอน ผ้าห่ม แล้วก็ถุงผ้า ผ้าเช็ดเท้าออกมาจากห้องพักเลยก่อนที่จะขึ้นมา ปฏิบัติธรรมต่อ ทางอาคารด้านนู้นนะคะให้เอาผ้าทั้งหมดนะคะคัดแยกผ้าเนี่ยลงถังผ้าที่แยกเนี่ยค่ะที่เชิงบันไดชั้นสอง ท่านอยู่ชั้นสามก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะคะท่านที่อยู่ชั้นสองก็ชั้นนั้นนะคะตรงเชิงบันไดจะมีตะกร้า ใส่ผ้าทิ้งเอาไว้ให้นะคะเอาผ้ามาวางไว้เลยแยกถุงผ้าแล้วก็ส่วนอาคารนี้ก็จะมีรองรับไว้ที่เชิงบันไดก่อนที่จะขึ้นซึ่งตอนนี้แม่บ้านได้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะส่วนผู้ชายผู้ชายใส่ถุงผ้ามาเลยแล้วก็มาไว้ที่ เครื่องซักผ้าท่านเดินมาจะเห็นมีเครื่องซักผ้าอยู่สองเครื่องวางไว้ข้างๆเครื่องซักผ้าเลยนะคะ ส่วนขยะถ้าสะดวกจะทิ้งวันนี้ก็วันนี้ทิ้งถ้าพรุ่งนี้ค่อยเรียบร้อยออกมาก่อนแล้วค่อยทิ้งก็ได้ที่อาคารนี้ให้ทิ้งไว้ที่ ถังขยะสีเขียวตรงเชิงบันไดเหล็กที่จะเดินไปที่ห้องอาหารและจะเห็นอยู่นะคะเป็นขยะส่วนกลางอาคารนู้นแม่บ้านได้เตรียมถุงขยะดำใบใหญ่นะคะไว้ที่หน้า ชั้นสองท่านสามารถทิ้งไว้ในถังถุงขยะสีดำใบใหญ่นั้นจะทิ้งวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ส่วนผู้ชายนะคะเอาขยะทั้งหมดนะคะมาทิ้งไว้ที่ตะกร้าใบที่สี่ที่ตรงที่ล้างล้างจานนะคะจะมีตะกร้าใบที่สี่ทิ้งไว้ตรงตะกร้านั้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำช่วยดูแลความสะอาดในภายในห้องพักแล้วก็ทิ้งขยะให้เรียบร้อย พรุ่งนี้เราจะปฏิบัติกันต่อเนื่องไปตั้งถึงประมาณหกโมงเช้า อ๋อท่านใดที่ได้ยืมของของศูนย์ไปเช่นนาฬิกาปลุกไฟฉายขอให้นำมาคืนด้วยนะคะสะดวกคืนวันนี้ก็วันนี้เลยก็ได้เพราะท่านจะได้ของคืนไปแล้วคือ โทรศัพท์มือถือนะคะนั้นสามารถที่จะคืนนาฬิกาปลุกได้คืนนาฬิกาปลุกไฟฉายต่างๆให้เรียบร้อยตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลยก่อนที่เข้าสู่การปฏิบัติ เราจะปฏิบัติต่อเนื่องกันไปถึงหกโมงเช้าค่อยลา ย้อนนิดนึงนะคะเย็นนี้ท่านได้ของคืนหมดแล้วการขึ้นมาปฏิบัติต่อของท่าน ท่านจะเอาของมีค่าขึ้นมาท่านจะเอามือถือขึ้นมาใส่กระเป๋าขึ้นมาก็ได้แต่ห้ามใช้ นะคะเอากระเป๋าวางไว้ข้างหลังเหมือนเดิม ของมีค่าที่ติดตัวมาเอาไว้ข้างหลังเหมือนเดิม งดการใช้เครื่องสื่อสารทุกชนิดนะคะ เพราะเรายังอยู่ในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ ยังคงต้องสำรวมแล้วก็ปฏิบัติต่อนะคะ พรุ่งนี้เช้าหลังจากที่เราปฏิบัติถึงหกโมงเช้าเราจะลากรรมฐานประมาณหกโมงครึ่งเสร็จก็ประมาณเจ็ดโมงเช้า ถ้าท่านใดติดต่อให้คนมารับก็สามารถที่มารับได้หลังหลังจากเจ็ดโมงไปแล้ว เจ็ดโมงเช้าเสร็จช่วยเก็บเก้าอี้เก็บอาสนะเข้าที่ให้เรียบร้อย แล้วก็มากราบลาพระพระอาจารย์ทีละคนทีละคนแล้วค่อยกลับไป ก่อนกลับแวะทานข้าวก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าทานข้าวที่โรงอาหารก่อน ทานข้าวเสร็จรบกวนทุกท่านนะคะ ช่วยล้างถาดอาหารเสร็จแล้วไม่ไว้ที่เดิมแล้วค่ะ เอากลับมาเก็บตามที่เราคัดแยกเราไว้ด้านหลังจะเห็นว่ามีตัวอย่างอยู่นะคะ เอาจานชามช้อนมาวางคืนให้กับทางทางแม่บ้านด้านหลังนะคะ ที่ที่ถาดอาหารแล้วค่อยกลับ เมื่อท่านกลับไปที่ห้องพักนะคะ ก่อนที่จะออกจากห้องพัก เวลาดูอีกครั้งหนึ่งว่าท่านไม่ได้ลืมอะไรไว้แล้วในห้องพัก แล้วก็ท่านได้เอาคีย์การ์ดออกจากเบ้าแล้วนะคะ ห้องห้องที่มีคีย์การ์ดอยู่นะคะ ปิดระเบียงเสร็จ ปิดไฟเสร็จ ปิดน้ำเสร็จ เอาคีย์การ์ดออกจากเบ้าด้วย เพื่อยืนยันว่าไม่มีการเปิดไฟทิ้งไว้ในห้องพักนะคะ แล้วก็ท่านจะได้กลับไปไม่มีใครตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมของตรวจเช็คครั้งหนึ่งว่าไม่ได้ลืมของ เพราะเคยมีการกรณีเกิดลืมของทิ้งเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งทั้งหมดที่จะนำเรียนให้ทราบตั้งแต่นี้จนกระทั่งถึงพรุ่งนี้เช้า ท่านจะได้ไม่กังวลและก็ปฏิบัติต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้เช้า ก็ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสูงนะคะ ในความร่วมมือทุกอย่างนะคะ ในการที่ทุกท่านได้ปฏิบัติตัวอยู่ในกฎระเบียบตลอดเวลาที่ปฏิบัติอยู่บนศูนย์นี้ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านยังคงรักษาระเบียบต่อจนกระทั่งถึงพรุ่งนี้เช้านะคะ ต่อจากนี้เราไปกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ เพื่อจะรับคำสั่งสอนนะคะ